ฮัลโหล 大家好 สวัสดีค่ะแม่ๆทุกท่าน วันนี้ก็เริ่มเดือนใหม่เลยนะคะ เดือนพฤษภาคม ส่งรูปภาพหล่อๆปฏิทินหล่อๆจากเบื้องหลังการถ่ายทำโฆษณาของทอสนะคะ ของโฆษกแบรนด์พี่เสี่ยวจ้านนั่นเองนะคะหล่อน่ารักมากๆเลยนะคะทุกคน แล้วก็มีข่าวคราวที่น่ายินดีนะคะ พี่เสี่ยวจ้านได้รับการโหวตจากชาวเน็ตในเว็บบอร์นะคะ ได้ให้เป็น Powerbank online ของฉันนะคะ จากโพลของ Sina Entertainment นั่นเองนะคะแอดมินลองความเห็นว่าพี่จ้านเหมาะสมกับตำแหน่งนี้มากเลยนะคะ เพราะว่าอะไรสมัยก่อนนะคะในอดีต สมัยที่แอดมินยังไม่ได้มาทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องราวของพี่เซียวจ้านนะคะ ก็มีเรื่องราวที่ให้ท้อแท้ใจอยู่ตลอดเวลานะคะ จนกระทั่งได้มารู้จักกับพี่เซียวจ้านนะคะ ได้มาติดตามเขานะคะ พี่เขาเป็นกำลังใจให้กับแอดมินมากจริงๆนะคะ วันไหนที่แอดมินท้อแท้นะคะแอดมินก็จะมาดูรูปพี่เซียวจ้านมาดูคลิปพี่เซียวจ้านนะคะ ซึ่งพี่เป็นพลังบวกให้กับทุกคนจริงๆนะคะ โดยเฉพาะแอดมินนี่ ยอมรับเลยนะคะ ว่าได้กำลังใจจากพี่เซียวจ้านเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสียงร้องเสียงพูดนะคะ หน้าตาทุกอย่างนะคะ พี่เขาแสดงออกมาจากจิตใจจริงๆเลยค่ะ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมแอดมินถึงหลงรักพี่เซียวจ้านนะคะ ก็มีหลายๆเหตุผลนะคะ เหตุผลหนึ่งก็คือพี่สู้ไม่ถอยนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเกิดเรื่องราวอะไร พี่เซียวจ้านของเราผ่านมาได้ทุกเรื่องเลยนะคะ เรามาฟังเสียงแล้วรอกัน
Hello，大家好，我是梦洁品牌代言人 Xiao Zhan，很高兴今晚能够参加梦洁的好梦睡眠局。
哎，Xiao Zhan 真的长得非常帅，请作答。
<laughs> 呃，真真假假，大家自己辨别吧啊。
没有，这个就收起来，直接举证就行了，好吧？
啊哈哈哈。
一会儿如果回答不正确，我就把这个假收起来。
好的，好的，好的。
好了，就是这么玩儿啊，很简单。
OK OK，好，来。
那。
แอดมินก็ชอบคลิปนี้มากๆเลยนะคะ คลิปที่มาในไลฟ์ของเมนดาเล่นะคะ ทุกคนที่แบบว่าพิธีกรให้ตอบนะคะ ว่าจริงหรือไม่จริงนะคะ ก็มีคำถามหนึ่งที่ถามว่าพี่เซียวจ้านหล่อจริงใช่ไหมอะไรเงี้ยพี่เซียวจ้านก็ตอบแบบไม่จริงแบบจึงจะยกแบบเขินๆกัดๆเขินๆนะคะ แต่ว่าพิธีกรก็ดึงคำว่าไม่จริงออกนะคะ ก็เลยอ่าหัวเราะแห่ๆนะคะแบบเขินตัวเองนะคะที่จริงพี่เซียวจ้านหล่อมากน่ารักมากจริงๆ เห็นด้วยกับแอดมินใช่ไหมคะทุกคนหล่อมากน่ารักมากจริงๆเลยนะคะ แล้วก็มีพลังบวกนะคะทำให้ เป็นแบตเตอรี่นะออนไลน์ให้กับทุกๆคนในโลกใบนี้ได้นะคะ เป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกเราได้เป็นอย่างดีเลยนะคะทุกคน สุดยอดเลย แล้วนี่ก็คือความรักที่เหล่าบรรดาแฟนคลับของพี่ Xiao Zhan นะคะ ได้มามอบให้นะคะ เนื่องในโอกาสที่มาแสดงละครเวทีนะคะ ที่สุดท้ายที่เมืองซีอานนะคะ ซึ่งจะแสดงอยู่ถึงวันที่ สี่ พฤษภาคมนี้นะคะ ทุกคนเป็นการรวมความรักอันยิ่งใหญ่นะคะ ที่มอบให้กับพี่ Xiao Zhan นั่นเองนะคะ แม้ว่าพี่ Xiao Zhan ไม่อยากให้ทุกคนนะคะนำของขวัญมาให้นำดอกไม้มาให้นะคะ แต่ว่าหยุดพลังรักของเหล่าบรรดาแฟนคลับไม่ได้นะคะ แต่ว่าหลังจากจบงานแล้วนะคะ เหล่าบรรดาแฟนคลับของพี่ Xiao Zhan ทุกคนนะคะ ก็ได้ทำการ จัดเก็บดอกไม้นะคะ เพื่อที่จะเอาไปแจกจ่ายให้กับผู้อื่นต่อไปนะคะ เพื่อยังประโยชน์ให้กับผู้อื่นต่อไป แล้วก็เป็นการลดขยะให้กับเมืองด้วยนะคะ ทุกคน ซึ่งแฟนคลับน่ารักมากๆเลยนะคะ ถ้าแอดมินอยู่ที่จีนนะคะ แอดมินก็ได้ไปร่วมแน่นอนเลยนะคะ ทุกคน ก็ขอให้การแสดงละครเวทีของพี่ Xiao Zhan สถานีสุดท้ายนะคะ ราบรื่นไปจนถึงวันแสดงวันสุดท้ายก็คือรอบวันที่ สี่ พฤษภาคมนี้นะคะ ขอให้สำเร็จราบรื่นไปด้วยดีนะคะ แล้วก็ลาไปด้วยภาพปฏิทินหล่อๆ น่ารักน่ารักนะคะของแบรนด์ทอสนะคะ จากเบื้องหลังโฆษณาการถ่ายทำโฆษณาของทอสนั่นเองนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ สวัสดีค่ะ